ออกมาลูกไปแจ้งมา ไปเรียกมาลูกมีพวกเมื่อไหร่เรียกมาเลย ไปเรียกมา แหมขับรถอย่างนี้มึงต้องรอให้ชนก่อนหรือไงมึงค่อยมาขอ
แล้วผมจะชนตอนไหนอ่ะ
เข้ามา
ผมขับมาออกมาผมก็ขับผมมา
โอ้โหมึงดีสักขนาดนี้
อะไรวะดีดอะไรดีดอะไร
ดีหนังยางมั้งไหน
ก็ผมขับรถออกมา ไม่ใช่ผมขับรถออกมาจากซอยแล้วบอกจะไปชนหลานเขา
แล้วขับมาสักขนาดนี้บิดมีเท่าไหร่มึงก็บิดหมดเลย ไม่ต้องแกล้งอยู่เฉย
ดีดไหมครับคุณผู้ชมครับนี่ท่าทางของผู้ชายคนนี้ครับเป็นวัยรุ่นขับขี่รถจักรยานยนต์นะครับเหตุการณ์เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเหตุการณ์น่าจะเกิดย่านจรัญสนิทวงศ์ครับดูจากเหตุการณ์น่าจะเป็นในซอยไหนสักซอยหนึ่งซึ่งวัยรุ่นคนนี้เนี่ยนะครับขับขี่รถจักรยานยนต์ด้วยความรวดเร็วครับเร็วมากเร็วจนถูกแม่ค้าตำหนิคุณผู้ชมแม่ค้าเนี่ยว่าเลยบอกว่าตอนแรกเนี่ยชาวเน็ตหลายคนบอกแม่ค้าเนี่ยเริ่มจาก0ไปถึง100นะครับแต่วัยรุ่นคนนี้จาก100ลงมาถึง0ความอดทนนะครับคือแม่ค้าคนนี้พูดดีๆครับครั้งแรกบอกว่าไม่ต้องขับเร็วหรอกลูกในซอยมันอันตรายประมาณนี้ก็ตักเตือนแต่ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้วัยรุ่นคนนี้ไม่พอใจครับถามว่า เร็วตรงไหนเดี๋ยวจะไปชนใครชนตรงไหนแม่ค้าบอกมันยังไม่ชนต้องชนก่อนหรือไงเล่า ชนก่อนหรือไงถึงจะมาขอโทษขอขมากันผู้ชายคนนี้ทำทีโทรศัพท์โทรหาพวกเรียกพวกครับแม่ค้าคนนี้บอกเรียกมาเลยมีคนเรียกมาเลยโอ้โหแม่ค้าชักของขึ้นครับคุณผู้ชมจนสุดท้ายเนี่ยนะครับเหตุการณ์เนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าเดือดพอสมควรครับแม่ค้าบอกว่าเรียกตำรวจพอเรียกตำรวจบึ่งรถหนีครับแล้วก็เถียงกันอยู่พักใหญ่เดือดเหมือนกันครับ
แต่ขี่ในซอยไม่ต้องขี่เร็วหรอกครับ ขี่ช้าๆก็ได้
หรอป้า เนี่ยเขาถ่ายรูปผมเนี่ย
ไม่หนูขี่ช้าๆก็ได้ไม่ต้องขี่เร็ว
ไม่ใช่แล้วผมจะขับรถตอนจะชนตอนไหน
น้องอย่าบอกว่า จะขี่ชนใครถ้ามันตอนนี้มันยังไม่ได้ชนแต่ถ้ามันชนขึ้นมาล่ะ
แล้วตอนไหนอ่ะ
มันไม่ต้องตอนไหนแต่ถ้าน้องชนขึ้นมามันจะยังไง
พี่ถ่ายอะไรผมแจ้งตำรวจจับได้อ่ะ
แจ้งกันเลยลูกหนูไม่แจ้งมาระหว่างหนูกับพี่อ่ะใครจะมีเชื้อมากัน
หรอ หรอ
ใครจะบ้าออกมาลูกไปแจ้งมา ไปเรียกมาลูกมีพวกเมื่อไหร่เรียกมาเลย ไปเรียกมา แหมขับรถอย่างนี้มึงต้องรอให้ชนก่อนหรือไงมึงค่อยมาขอ
แล้วผมจะชนตอนไหนอ่ะ
เข้ามา
ผมขับมาออกมาผมก็ขับผมมา
โอ้โหมึงดีสักขนาดนี้
อะไรวะดีดอะไรดีดอะไร
ดีหนังยางมั้งไหน
ก็ผมขับรถออกมา ไม่ใช่ผมขับรถออกมาจากซอยแล้วบอกจะไปชนหลานเขา
แล้วขับมาสักขนาดนี้บิดมีเท่าไหร่มึงก็บิดหมดเลย ไม่ต้องแกล้งอยู่เฉย อยู่เฉย มึงมีเท่าไหร่มึงก็บิดหมดเลยมันไม่ใช่มันจะมาร้องว่าเดี๋ยวผมขอโทษมันไม่ใช่
ผมไม่ได้ขอโทษ
ขับรถในซอยอ่ะมันไม่ต้องขับเร็วขนาดนั้นก็ได้
ก็ผมยังไม่ชนใครอ่ะ
มึงจะขับรถไปไหนขนาดนั้นน่ะไม่ต้องขับเร็วขนาดนั้นหรอกในซอยอ่ะ
ฮะ
โทรบอกพี่ก้อยให้หน่อยพี่หยอก ปืนในบ้านไหมหน่อย
ไม่ต้อง
มันจะเอามีดมันมีมีดมันจะแทงดัง
แค่นี้เอง เขามีมีดเราก็มีตำรวจเรียกตำรวจแล้ว เออ ก็เรียกเด็ก
ไอเนี่ยน้องไอพี่มันนะอยู่บ้านติดกับขนมปังอ่ะ
เออตอนเนี้ยเดี๋ยวกูก็เรียกได้ ไม่ต้องให้พี่ตาโทรศัพท์พี่ เออ กูอยู่เนี่ย
นี่ครับถ้าเราดูพฤติกรรมของชายวัยรุ่นคนนี้นะครับก็ หลายคนบอกว่าน่าจะเต็มกราฟเหมือนกันครับเพราะว่าลุกลี้ลุกลนอยู่ไม่นิ่งเลยนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งแน่นอนว่าอีกคลิปหนึ่งที่ผู้ใช้ TikTok รายนี้เขาลงเนี่ยสุดท้ายเหมือนว่าผู้ชายเนี่ยจะไปเรียกพวกมาจริงแต่ก็ไม่ได้เยอะครับแต่กลับมาพร้อมกับท่อนเหล็กครับคุณผู้ชมที่อยู่ในมือนี่ซึ่งแน่นอนว่าสุดท้ายเนี่ยจบยังไงก็ไม่แน่ใจแต่ว่าเริ่มมีนักข่าวเนี่ยไปหาคุณป้าท่านนี้นะครับกับวลีฮิตที่ว่าดีดหนังยางมั้งชิบหายนี่ก็ถามไอ้หนุ่มคนนั้นป้าแกบอกว่าดีดมาเชียวดีดอะไรป้าบอกดีดหนังยางมั้งแต่แน่นอนว่าชาวเน็ตหลายคนก็เห็นพฤติกรรมจากในคลิปว่าดีดจริงๆครับอยู่ไม่นิ่งนะครับแถมโต้เถียงกับคุณป้าหลายคนเห็นเหตุการณ์บอกโอ้โหเห็นว่าอยู่ในซอยเดียวกับคุณป้าเป็นห่วงคุณป้าแต่พอดูคลิปจบหลายคนบอกโอ้โหแทนที่จะห่วงป้าไปห่วงเจ้าวัยรุ่นผู้ชายคนนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าน่าจะอยู่ยากป้าแกเอาจริงครับ